เราไม่ต้องการจะร่วมกับพรรคพลังประชารัฐหรือพรรครวมไทยสร้างชาติพี่น้อง เป็นสักขีพยานให้กับพี่น้องสื่อมวลชนด้วยนะครับ ว่าพรรคเพื่อไทยไม่จับมือกับสองพรรคนี้ ชัดเจนนะครับ สองพรรคนี้เมื่อ8 ปีที่แล้ว มีส่วนในการร่วมในการทำรัฐประหาร ปล้นอำนาจอธิปไตยจากพี่น้องประชาชนครับ เราเป็นเรือใหญ่พรรคเพื่อไทยเขาเป็นเรือเล็กพายอยู่ข้างๆไม่ต้องมาอยู่ข้างๆไม่ต้องมาอยู่ใกล้กันต่างคนต่างอยู่ ไม่ร่วมกันแน่นอนครับ
คุณเศรษฐามีนโยบายยังไงกับกัญชาเสรี
นโยบายพรรคเพื่อไทยชัดเจนนะครับเราไม่เอากัญชาเสรีเราเอากัญชาเพื่อการแพทย์เท่านั้นครับ
เราไม่ต้องการจะร่วมกับพรรคพลังประชารัฐหรือพรรครวมไทยสร้างชาติพี่น้อง เป็นสักขีพยานให้กับพี่น้องสื่อมวลชนด้วยนะครับ ว่าพรรคเพื่อไทยไม่จับมือกับสองพรรคนี้ ชัดเจนนะครับ สองพรรคนี้เมื่อ8 ปีที่แล้ว มีส่วนในการร่วมในการทำรัฐประหาร ปล้นอำนาจอธิปไตยจากพี่น้องประชาชนครับ เราเป็นเรือใหญ่พรรคเพื่อไทยเขาเป็นเรือเล็กพายอยู่ข้างๆไม่ต้องมาอยู่ข้างๆไม่ต้องมาอยู่ใกล้กันต่างคนต่างอยู่ ไม่ร่วมกันแน่นอนครับ
คุณเศรษฐามีนโยบายยังไงกับกัญชาเสรี
นโยบายพรรคเพื่อไทยชัดเจนนะครับเราไม่เอากัญชาเสรีเราเอากัญชาเพื่อการแพทย์เท่านั้นครับ
นั่นคือคำประกาศกล้าต่อหน้าประชาชนเรือนหมื่นที่จังหวัดเลยของนายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยในการหาเสียงที่ผ่านมา ถ้าพูดแบบชาวบ้านก็คือหัวเด็ดตีนขาดไม่ร่วมรัฐบาลกับสองพรรคลุงแน่ไม่เพียงสองพรรคลุงเท่านั้นที่จะไม่จับมือแม้แต่พรรคที่ส่งเสริมกัญชาเสรีก็จะไม่จับมือด้วยเช่นกัน เช่นเดียวกับอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของทักษิณชินวัตรก็พูดเสียงดังฟังชัดว่าไม่ขอร่วมสังฆกรรมกับสองพรรคลุง
อิงอะไม่เข้าใจเลยว่า ไม่ทราบว่าเป็นกระแสของ พรรคคู่แข่งหรือเปล่าที่พยายามปั่นว่าเราไม่ชัดเจนนะคะทั้งที่มันชัดเจนมาจนชัดไม่รู้ยังไงทุกคนออกไปพูดไม่ใช่แค่ตัวอิงด้วยซ้ำ นะคะ คุณเศรษฐาเองก็พูดผู้ใหญ่ในพรรคเองก็พูดว่าเราจะไม่จับมือถูกไหมคะแต่ว่าก็ยังปั่นกันอยู่ว่าไม่ชัดเจนแต่ว่าโอเคมันก็คงเป็นหนึ่งในเทคนิคการเมืองก็เลยไม่ทราบว่า ถ้าวันนี้ยืนยันแบบนี้จะยังปั่นกระแสนี้กันอยู่ไหมมันยังปั่นขึ้นอยู่ไหม งงเหมือนกัน
ที่สำคัญหัวหน้าพรรคเพื่อไทยอย่างนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วถึงกับเอาตำแหน่งของตัวเองการันตีไว้ด้วย
ประกาศชัดไม่จับมือกับพลังประชารัฐไม่จับมือไม่มีดีลกับ ลุงป้อม ถ้ามีจับมือผมลาออกจากหัวหน้าพรรค
เมื่อการเมืองทำท่าว่าจะเดินหน้าก็ไม่ได้ถอยหลังก็ลำบากเพราะณเวลานี้หนทางเดียวคือต้องดีดก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านตามคำยืนยันของพรรคการเมืองขั้ว
ใต้เงาปีศาจที่แผ่ไพศาลมาเนิ่นนานผู้คนหมอบคลานใต้เงาดำมุมมองต่ำ ดังต้องมนต์คาถาสวามิภักดิ์ ผูกรัดด้วยโซ่ตรวนทางจิตวิญญาณ มืดบอดทางปัญญา ประชาชนผู้คนแค้นได้เศษเนื้อตอบแทนเพราะเชื่อบุญวาสนาส่ง ศักดิ์ศรีของมนุษย์กำหนดได้ด้วยบรรดาศักดิ์ลดตัวหมอบต่ำยอมรับปีศาจร้าย ปิดหูปิดตาปิดกั้นปัญญาผู้คนเชิดตัวชูตนเหนือสิ่งอื่นใด กฎเกณฑ์การเวลาเปิดหูเปิดตาผู้คนไหลบ่าสู่หนทางเสรี เท่าเทียม ยกตัวขึ้นเถิดประชาชนผู้ประเสริฐมีเสรีทางความคิดพินิจจากมุมมองสูง และเห็นปีศาจในคราบเทวดาสร้างภาพมายาหลอกลวงให้ลุ่มหลงงมงาย ใต้เงา บดบังไว้ มืดบอดทางปัญญา ประชาชนผู้คนแค้นได้เศษเนื้อตอบแทนเพราะเชื่อบุญวาสนาส่ง ศักดิ์ศรีของมนุษย์กำหนดได้ด้วยบรรดาศักดิ์ลดตัวหมอบต่ำยอมรับปีศาจร้าย ปิดหูปิดตาปิดกั้นปัญญาผู้คนเชิดตัวชูตนเหนือสิ่งอื่นใด กฎเกณฑ์การเวลาเปิดหูเปิดตาผู้คนไหลบ่าสู่หนทางเสรี เท่าเทียม ยกตัวขึ้นเถิดประชาชนผู้ประเสริฐมีเสรีทางความคิดพินิจจากมุมมองสูง ว่าแสงสาดส่องประชาชนทั้งพ้องผู้เป็นเจ้าของอำนาจลุกขึ้นท้าประกาศ ลบเงา ปีศาจร้าย